Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
ไรอันเป็นต้นเสียง
จ๊ะ
เป็นต้นเสียง เป็นต้นเสียงให้หน่อย
Happy birthday to
ที่ให้ไรอันเป็นเป็นต้นเสียงเพราะว่าถ้าเกิดพวกพี่ร้องกันเองจะเพี้ยน
อ่าขอบคุณครับ เค้กสวยจนไม่อยากตัด โอ้ยมีเป่าเทียนด้วย อ่าขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เค้กที่อยู่ข้างบนนะตัดแบ่งคงจะไม่หมดคงจะไม่พอ เดี๋ยวเราจะแจกแบงค์ที่อยู่ข้างล่างแทนนะครับ
ครับ
วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิด ถือว่าเป็นล่วงหน้านะพ่อเนาะล่วงหน้าให้กับน้องอย่างนี้ เอาอย่างนี้ คนที่จัดงานวันนี้ที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ได้ทำให้พวกเรามารวมกันตรงนี้ได้นั่นก็คือมะวีนาครับปรบมือกับมะวีนาครับแล้วก็ให้มะอวยพรให้กับน้องไรอันด้วยนะครับ
ค่ะเอ่อมาก็ขอให้หนูมีความสุขความเจริญ ก้าวหน้ามีงานเยอะๆ ร่ำรวยร่ำรวย แล้วก็เป็นที่พึ่งของแม่ๆตลอดไปนะคะ
ขอบคุณครับ
ปรบมือกับมาด้วย นี่คือถือว่าเป็นผู้ที่ทำให้พวกเราได้มารวมกันวันนี้ด้วยนะครับอาตอนนี้คือผู้ให้กำเนิด นักร้องหน้าตาดีเสียงดีคนนี้ครับปรบมือกับแม่อังครับผม
อืมแม่ก็ขอให้หนูมีสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าป่วย ขอให้หนูเป็นที่รักของแม่แม่ตลอดไป เดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยแคล้วคลาดทุกอย่าง แม่รักหนูที่สุดในโลก
ครับ
อ่าตอนนี้เป็นตาของอ่าอ่าตบมือกับ พ่อถ่ายไม่ไหว เขาหวานกันดีนะคู่เนี้ย
วันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิด ขอให้อ่าหนูมีความสุขมากๆนะครับ มีความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองลูกแล้วก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต มีความเจริญก้าวหน้าแล้วก็มีความสำเร็จ ขอให้หนูประสบความสำเร็จสูงสุดในชีวิต แล้วก็ร่ำๆรวยๆนะครับ สุขภาพแข็งแรง รักหนูที่สุดภูมิใจกับหนูที่สุดนะครับลูก
ครับรักหมาครับ
เรามือกับท่านอาครับผมนี่คือเพื่อนเดิม นะครับนักร้องคนนี้ อันนี้ มีหนึ่งท่านที่ถือว่าเป็นตัวแทนของเพื่อนก็คงจะเป็นใครไปไม่ได้ เชิญครับใหญ่โอเคครับ
ไม่ใช่
ครับก็อยากอวยพรในนามของเพื่อนนะ ก็ขอให้อั้น มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ คิดสิ่งใดขอให้ได้สมปรารถนา ขอให้อั้นเป็นที่รักของทุกคน ไปตลอดและเป็นที่รักของเพื่อนไปตลอด รักอั้นมากๆ
ขอบคุณครับ
นี่คือความรู้สึกของเพื่อน เอาอย่างนี้ ยังมีไหม ให้ให้นายอั้นพูดถึงแม่แม่ วันนี้เรามารวมกันหัวใจหลายๆดวงรวมกันเป็นหนึ่งตรงนี้เพื่อนน้องชายคนนี้ครับ
ก่อนอื่นเลยต้องสวัสดีทุกท่านและก็ขอบคุณนะครับมาร่วมงานวันนี้นะครับเป็นวันเกิดล่วงหน้าของผมนะฮะก็ ขอบคุณทุกๆคนครับที่ support มาตลอดเลยครับตั้งแต่เป็นแชมป์แรกๆตอนนั้นอายุ สิบแปด สิบแปด ตอนนี้จะ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะฮะก็ยังอยู่ยังรักกันนะครับก็ขอให้ทุกๆคนนะครับรักกันเป็นเหมือนครอบครัวใหญ่แบบนี้นะครับตลอดไปผมเองก็ทำหน้าที่ของผม ปีที่ผ่านมาหลายปีอายุ ยี่สิบ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยปีนี้เริ่มต้นใหม่ทำให้ดีกว่าเดิมนะฮะแล้วก็ขอให้ทุกๆคนนะครับอยู่กับผม ตลอดไปรักทุกคนครับ
ปรบมือกับไรอันครับ เดี๋ยวเราจะเก็บภาพเป็นที่ระลึกขอเชิญนายอั้นด้านยืนด้านหน้าอีกนิดนึงแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ด้วยครับแล้วก็มาร์ควีนาด้วยครับ เราจะถ่ายรูปด้วยกันครับ ระวังปีกไรอัน จะโฉบเค้กร่วงหมดซะแล้ว
ไม่ชินเพิ่งมีปีกครั้งแรกในชีวิต
อ่ะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปด้วยกันนะครับ ถ้าเกิดใครมีมีกล้องตอนนี้ถ่ายได้นะครับนี่คือภาพที่ เป็นความทรงจำอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นวันคล้ายวันเกิดซึ่งวันนี้อาจจัดล่วงหน้า เดินหน้าอีกนิดครับเดินหน้าอีกนิดครับบอกว่า ไฟมันไม่ตกตรงนั้นพอดี นะ อ๋ออ๋ออ๋อเค้กจะร่วง เราจะนับหนึ่งถึงเช้านะครับกดชัตเตอร์กันได้เลยนะฮะ อ่าขอเก็บขอเก็บภาพตรงนี้อีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ ดีใจที่เห็นหลายๆท่านทุกๆท่านรักน้องแบบนี้นะครับ เอาละครับปรบมือนะครับกับพ่ออางแม่อางพ่อตายแล้วก็มะวีนาแล้วก็เพื่อนของไรอันนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวหนูขออนุญาตถ่ายรูปรวมเลยได้ไหม
อ่า
เพราะว่าจะเอามาอะไรออกก่อนสักนิดนึงเพราะว่าตอนนี้เริ่มปวดคอแล้ว
ตอนนี้เพื่อนประคองปีกหน้าดูเลยกลัวจะไป
นั่งเลยดีกว่าไม่ไหวแล้ว เมื่อยแล้ว ได้พี่ยกก่อนเลยครับผมนั่งรอเฉย
นั่งรอก่อนเลยฮะโอ้โหหนักมากวันนี้ ยิ้มไว้หนูยิ้มไว้หนูเอ๊ะ
เงิน มาทำงานลูกมาทำงาน
เดี๋ยวรอแป๊บนะครับตากล้องของสอสุพรรณกำลังยกเค้กลงก่อน
ไล่ตั้มมาช่วยเขายกล่ะ
เอาไปช่วยอยู่ไปช่วยอยู่ อ่ะ เอาแม่แม่ครับขยับเข้ามาเอาไม่ตรงกลางตรงนี้เว้นไว้ก็ได้เพราะว่ามันไงมันก็
ไม่เห็นอยู่แล้วอ่า
ติดปีกอยู่แล้ว โอเคครับ เอาเราจะเก็บเป็นภาพนิ่งก่อนนะฮะ
อ่าภาพประวัติศาสตร์นะแม่นะ
ครับผม อ้าวเดี๋ยวขอจัดแป๊บหนึ่ง ดูไปดูมาเหมือนไรอันอยู่ไฟเหมือนกันนะเนี่ยตอนเนี้ย อ่าพร้อมนะครับนับหนึ่งสองสามนะครับช่วยกันเย้แล้วก็ชูมือกันด้วยนะครับหนึ่ง สองเอาขอขอไฟไฟเขาเรียกว่าอะไรไฟเคลียร์เหรอ อ่าไฟส่องสว่างครับแผนกไฟครับ
ขอไฟลอยหน่อยครับไฟลอย
เดี๋ยวก่อน ไฟลอยเอาไปดูดมาหรือไงไรอันโอ้
อ่า
ไม่ใช่อ่ะ ทางเจ้าหน้าที่ไฟครับขอไฟเคลียร์ ขาวๆนะครับ ตอนนี้มันชมพูอยู่ น่าจะหลับแล้วล่ะ
อ่า
อ่า
มันจ้าซะเหลือเกิน
แหม่นี่นี่นักคอมใช่ไหม <laughs> อ่ะครับนับหนึ่งสองสามเย้ หนึ่งสองสามเย้ เอาอีกไหม เอาอีกไหมเอาอีกสักเที่ยวนะหนึ่ง
ดังๆแม่ดังๆ
ดังๆเลยนะ หนึ่งสองสามดังๆ ขอสามคำให้ไรอัน น่ารักจุง
โอเค ขอบคุณครับ
ตอนนี้เรามีปัญหาแล้วจะลุกยังไง
โอเค โอเค
โอเคครับ ชุดต่อไปนี้ถือว่าเป็นโชว์ชุดพิเศษ ของน้องไรอันในวันนี้ ด้วยการสร้างสรรค์ จากพวกเราสอนสุพรรณโชว์และก็มะวีนานะครับที่จัดเตรียมชุดนี้เพื่อความอลังการกับเพลงเพลงนี้ของไรอันกาดบัณฑิต นะครับ ตอนนี้ต้องขอเวลาแป๊บนึงนะครับ
วันนี้สามชั่วโมงครึ่งครับ
สามชั่วโมงครึ่ง อ่ะพวกเรากลับกันก่อนดีกว่าไหม อยู่เป็นเพื่อนน้องอยู่เป็นเพื่อนน้อง เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงนะครับ โอ้ยตายแล้วเส้นผมมาดีๆหมดกันแล้วไรอัน
เดี๋ยวใส่ปกปิดเอา
อ่ะ อ๋อหนักจริงๆขออนุญาตเอาออกนะครับเพราะว่า ขนาดผมยกอยู่ข้างล่าง ยังหนักมากๆ ใครมีหวีมั้งครับขอยืมให้ไรอันแป๊บหนึ่งได้ไหมครับ เอาอีกไหม ไหวไหม เออเอาของฉันคืนมา ให้ยืมไปแป๊บเดียวเธอทำไปยืนสวยอยู่ได้ เชื่อยีโบ
เยโบ โล่งแล้วโอเค
อ่าปรบมือ ถือว่าให้น้องได้ หายใจได้สะดวกขึ้นดีกว่า
ครับผม
แล้วหนักมากๆ
บทเพลงต่อไปนี้ครับเป็นเพลงช้าๆหวานๆครับ
ครับ
กับบทเพลงคนกล่อมโลกครับ
และนี่คือโชว์ชุดพิเศษครับ